สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาบ้านหลานนะจ้า พามาเบิ่งแก๊งสามสี อุ้ย ชะนีล้วนเด้อจ้าเด้อ รับอุปการะก็บอกมานะคะ เอฟได้จ้า เอฟได้ ชื่อของพวกเธอกัน 1 2 3 4 เด้อจ้า แต่ตอนนี้อีแม่ก็จำยังบ่ได้ว่าไผเป็นไผเด้อจ้า สังเกตหางเด้อจ้า หาง โอ้ย ขู่เก่งขนาด ชาติก่อนเป็นงูเห่า เบิ่งติล่ะ สนใจเอฟได้เด้อจ้า เอฟจ้า เอฟ ไหนดูลูก ลูก ฮัลโหล โอ้ ดูหางจ้า ดูหาง โอ้ย สลอนสแลน คะ เออ จับปูใส่กระด้ง โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้วจ้ะ เออ แก๊งสามสีเด้อจ้า อยู่บ้านหลานของอีแม่เอง เออ ไปละ คฤหาสน์ราชฐานของเพื่อนจ้าเด้อ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เด้อจ้า โอ้ย ข้างล่างกับฟาดกันนวลเนียเลยจ้า
เอาขวดหน่อยลงอะนะ
ฮัลโหล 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 หนูชื่ออะไรคะ โอ้ย ชื่อหยังน้อ ผู้สาวส่ำน้อย ฮัลโหล ผู้สาวส่ำน้อย ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย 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 เฮ็ดหยังน้อมนุษย์ โอ้ย โอ้ย โอ้ย